โอ้โหเก่งจังเลยน้องเอ๋ยล่ะน้องเอ๋ยล่ะ โอ้โห แล้ว <laughs> เอาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเร็ว โอ้โห เก่งจังเลย อันไหนต่อลูก ทางไหน พี่อุ๊คอิ๊ค ขายอะไรอ่ะลูก ฮะ โห อันนี้มันคืออะไรเหรอลูก อ๋อเป็นแม่ค้าเหรอลูก คือแม่ค้าแฮมเบอร์เกอร์เหรอ
จะใส่ชุดนี้ แม่ค้า
ชุดแม่ค้าเหรอฮะ อ้าวหมวกตกไปละ ไหนทำแฮมเบอร์เกอร์ให้พ่อกินหน่อยเอาหนึ่งอันค่ะ
ทำตรงนี้เหรอ
โอ้อันนี้มันคืออะไรอ่ะมะเขือเทศใช่ไหม ใส่อะไรอีกใส่ชีส อ๋อมีชีสด้วย ฮะยังไง อ่า แตง อะไรอีกใส่อะไรอีกเอาขนมปังประกบด้วยไหมข้างบนด้วยไหมอ๋อมี นี่อมเอาออกไม่ได้ลูกมันแข็งใช่ไหม นี่ เอาออกไปหนึ่งอ๋อ หมูแฮม เอาไม่มีหมูเหรอ ไม่มีเนื้อหมูนี่ด้วยเหรอ เนี่ย ประกบข้างบนเนี่ยเอ้ยขาดทุนนะเนี่ยพ่อเนี่ยไม่คุ้มนะเนี่ย <laughs> แม่ค้าไม่ใส่ให้อ่ะแล้วก็ไอ้นี้ประกบข้างบน
เดี๋ยวแม่ค้าหยิบก่อน
เรายกขึ้นมาโชว์พ่อหน่อยน่ากินไหมว้าวไหนดูสิ โอ้โห
เอาไว้ตรงนี้ได้นะ
เสิร์ฟเหรอลูกเสิร์ฟเหรอ เสิร์ฟใช่ไหม
เอาไว้เก็บก่อน เก็บก่อน อาหารนี้มันเลอะเทอะ เอาสตรอเบอรี่
โอ้โหสุดยอดเลย ช่องรายการอาหารเนี่ย โอ้โห เก่งมากอาโชว์หน่อยไหนของไหนที่ทำ อันนี้เหรอโอ้โหสุดยอด
ไม่ก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
จ้า ไม่อยากไปมา
พิซซ่าเหรอ อืม ว้าวพิซซ่าทำพิซซ่ากินด้วย อืม
เขาว่ากันแบบนี้
ข้อหนึ่งชิ้นนะ
ฮะ
ข้อหนึ่งชิ้นนะ
ต้องเอาอะไรดีด้วย
เอาไปอบด้วย
ใส่หน้าก่อน
มันต้องใส่ถาดก่อนไหมอ่ะ โอเค
ไม่ใช่มัน
แล้วอีกจะถือยังไงอ่ะลูก นี่ต้องใส่นู้นด้วย ใส่ตรงนู้น นั่นแหละ วางใหม่ แล้วตกแต่งหน้าตาให้มันหน่อย
พอแล้ว เอานี่ไหม
โอเค
ไม่สลับกัน หักไว้
เสร็จแล้วเหรอลูก พ่อกำลังไปนี่ไงลูกค้ามาแล้ว นี่น้องเอ๋ย น้องเอ๋ย
อันนี้ของพ่ออันนี้ของเอ๋ย
อ๋อนี่ของพ่อใช่ไหม
พ่อน้องไม่ชอบ
ว้าวไส้อะไรเนี่ย
น้องชอบมะเขือเทศ
โอ้เดี๋ยวพ่อนั่งกินก่อน แม่ค้าปล่อยเอ้าเปลี่ยนแม่ค้าหน้าใหม่มาแล้วแม่ค้าขายพิซซ่าให้ลูกค้ากินหน่อย อ๋อไปจ่ายตลาดไป เออ เท่าไหร่ครับ นี่จ่ายตลาดเหรอลูก
เอาไข่
เออไข่
ไข่แตกไหมล่ะ
ที่ไหนต่อ <laughs> ระวังระวัง
มะนาว
อืม
อันนี้พ่อชอบกินใช่ไหม
ใช่มะขาม
กล้วยที่ชอบ
โหเอาไปเยอะแล้วจะกินหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหม
พ่อจ๋าค่ะพ่อจ๋าเอามา
มา โอเค มาแล้วแม่ค้า อันนี้มีกล้วย นี่ เท่าไหร่ครับ มีแครอทด้วย มีชมพู่ด้วย เท่าไหร่ครับ คิดตังค์ให้หน่อย เท่าไหร่นะ 1,600 1,600เลยเหรอ โอ้โห โอเคมาจ่ายตังค์ โอ้โหเนี่ยตังค์อยู่ในนั้นหมดแล้ว เยอะด้วย เก็บไว้ก่อนนะพ่อ จ่ายตังค์แล้วนะ เรียงไว้ โอเค พ่อจ่ายตังค์ พ่อจ่ายตังค์แล้ว แม่ค้า เก็บตังค์ไว้
ไม่ต้องใช้แบบนี้กัด
โอเค
ว่า
โอ้แม่ค้าขายอะไรเนี่ยขายไอศกรีมเหรอคะ
วันไหลลูกค้า
ลูกค้าหิวแล้ว โอ้ยลูกค้าใจเย็นๆสิ แม่ค้ากำลังทำให้กินอยู่ จ่ายตังค์ยัง
อยากใส่สตรอเบอรี่จัง
ก็สั่งแม่ค้าสิ
แม่ค้าขอใส่สตรอเบอรี่ตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
อ๋อใส่สตรอเบอรี่ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
มีเงินไหมอ่ะ
มีเงินไหมมีเงินไหมนี่เพื่อนมีเงินนะ
อ้าวไม่มี
นู่นเงินอยู่นู่นอยู่กับนี่จ่ายแม่ค้าแม่ค้าจ่ายตังค์ เก็บตังค์ด้วย อ้าว อันนี้นี่ขายให้ลูกค้านี่
อันนี้ด้วย เราจะเอาอะไร
เอา
เอาช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่อันนี้ได้ไหม
เอ๋ยไปขายตังก่อน
อันนี้นะ
เก็บตังค์แล้วไปขายของขายของต่อขายของต่อ
เอาอันนี้ได้ไหม
เอานี้ด้วย อ่า อ่า <laughs> อ่าได้ไหม เออ โอเคครบยังครบยังคะ
ท็อปปิ้งอ่ะ
เอาอะไรอีกคะ
อันเอาสตรอเบอรี่กับมะนาว
เอาสตรอเบอรี่กับมะนาวสตรอเบอรี่ด้วยใช่สตรอเบอรี่ด้วย แล้วใส่ให้ลูกค้า อ่า แล้วก็จ่ายตังค์ อยากเก็บตังค์ เก็บตังค์นี้กดนี้ โอ้โหเก่งจังเลยเฮ้ย ยิ้มหน่อย เก่งจังเลย โอ้โหแม่ค้าขายดีมากเลยนับตังค์เลย น้องเอ๋ย ขายพิซซ่าเร็วลูกค้ามาซื้อพิซซ่าแล้ว ลูกค้ามาซื้อพิซซ่าเอาไหนคะลูกค้าถามลูกค้าสิ เอาไหนคะ เอากี่ชิ้นดีคะ แม่ค้าจัดให้แล้ว เสร็จยังคะเสร็จยัง อ่า อ๋อโหลูกค้าจ่ายตังค์เยอะจังเลย ฮะ เก็บไว้ไง อ๋ออันนี้มัน อีกครั้งอ่ะดังเข้าไปใหม่โอเค โอ้โหกินหมดเลยเก็บลูกเก็บไว้คืนขอบคุณค่ะว่าไงลูก เก็บคืน ถูกไหมนี่อันนี้ถูกไหม เก็บไว้อย่างนี้นะ
ไหนอ่ะเก็บไปไหน
เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง นี่ด้วยเก็บอันนี้ด้วยกินแล้วกินแล้วกินแล้วมีตังค์จ่ายไหม น้องเอ๋ยเก็บนี้ด้วยเก็บช่วยกัน เอาไว้ตรงไหนอันนั้นไว้ตรงไหน อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเคโอ้ไป ซื้อมาแล้วเมื่อกี้ไงกับเพื่อนไง ถูกไหม ถูกต้องเต็มแล้วอันนี้มันเต็มแล้ว ชีส หมู เก่งมาก หมู มะเขือเทศผัก สลัด โอ้โหเก่งจังเลย นี่ล้มแล้ว เรียบร้อยยัง ปะเราไปเล่นฐานต่อไปกัน
ลดราคาสี่ ลด 50% นะคะเชิญทุกท่านนะคะลดราคาสี่มีโปรโมชั่นพิเศษแผนกเสื้อผ้าแผนกรองเท้า ลด 50% ทั้งแผนกท่านผู้สนใจเชิญท่านใดสนใจ
อุ้ย
เลือกชมเลือกซื้อได้ที่
ไหน
นะคะ เรียนท่านผู้สนใจเชิญทุกท่านนะคะลดราคาสี่มีโปรโมชั่นพิเศษแผนกเสื้อผ้าแผนกรองเท้า ลด 50% ทั้งแผนกท่านผู้สนใจเชิญท่านใดสนใจ เชิญที่แผนกเสื้อผ้าขายสิ่งนี้ก็อำเภอพระรามสี่นะคะ
อยู่ทางนี้ จ้าเอ๋แม่ค้า มาขายอะไรอีก
ฉันเก็บเอาไว้อ่ะ
อาหารญี่ปุ่นเหรอซูชิเหรอ โอ้โหร้านเบลเลอร์เทอร์เลย
นี่ไง
โอ้
พี่เล่นก่อน
เล่นด้วยกันลูก
เอานี้เอาเรียกว่าไว้ในนี้ก่อน เอาเฮ้ยทำไมร้านตรงนี้ไม่มีเงินล่ะ
<laughs>
ได้
ขายอะไรคะ น้องอุ๊คอิ๊คน้องเอ๋ยขายอะไรลูก
ไปเอานี้ไปเก็บร้านอื่นไปเอาไปเก็บร้านอื่นให้หน่อย
ไม่ใช่ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยต้องเดินอ้อมออกมา เดินมาทางนี้เก็บนู่น
ไปเก็บก่อนนะ ไปเก็บตรงไหนอันนี้มาเก็บตรง
ทางนี้เอ๋ยทางนี้ นี่นี่นี่ เก็บไว้ตรงนู้น เก่งมากปะ
เอา จะหมดแล้ว
เอาซูชิ แซลมอน
ทานเล่นไปเล่น
น่ะลูกค้าเอาตังวางซื้อของแล้ว เอ้าโอ้โหหกไปแล้วเอ้ยจะกินยังไงเนี่ยเออเหลือแต่จาน
เอานี้ใช่ไหม พ่อจะเอาอันนี้ไหม
จ้ะ
ล้านเงินล้าน
นี่ไงเงิน
พี่เขาโปรยให้เนี่ยเอ้ยอย่าแย่งเพื่อนดี
<laughs> แม่ค้ารออยู่นะแม่ค้า เสิร์ฟได้หรือยัง เอาน้ำด้วยเอาตกไปเลย แม่ค้ากินวันนี้นะคะ อ่า อ้าวโอ้โห มันมีความสะอาดไหมเนี่ยเออ
เอาไปเล่นรังอื่น
แล้วอย่างอื่นแล้วพ่อไม่ได้กินเลย เหลือแม่ค้า เอ๋ยคนเดียวแล้วทีเนี้ย เอ้าจะได้กินไหมเนี่ยน้ำชาพ่อเนี่ย โอ้โหมาแล้ว อันนี้พ่อให้พ่อกินนี้ใช่ไหม อ้ำ อ้ำหมดแล้ว หมดแล้ว อันนี้เสิร์ฟอะไรอีกโอ้โหก้อนใหญ่มากเลยเอ๋ย
นี่ไงแม่
อ้ำหมดแล้ว หมดแล้วเอ๋ย แม่ค้าหมดแล้ว เก่งมากเลย <laughs> โอ้โห เก่งจังเลย อืมเอ๋ยทำอะไรคะเนี่ย โอ้มีใครอยู่ในนี้เนี่ยบ้างเนี่ยเอ๋ย ฮะ มีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ในนี้ใช่ไหมลูก ฮะ โอ้ โอ้โหพี่ทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ เออ น้องมาแล้วอย่าทำหกเยอะสิลูก ไหนปั้นให้พ่อดูซิเป็นตัวอะไรอ่ะ ว้าวปูใช่ปูไหม
ออกมาสวยไหม ลูกสวยไหม
โอ้โหสวยมากเลยของเอ๋ยอ่ะ สวยมาก นี่ของพี่อุ๊คอิ๊คใช่ไหมนี่ของน้องเอ๋ยใช่ไหม สวยไหมโชว์หน่อย หันมาทางนี้สิ ยิ้มหน่อย น้องเอ๋ยน้องอุ๊คอิ๊ค
คิดซูน่าสวัสดีค่ะ ในเวลา 13 นาฬิกาทางคิดซูน่าจะมีการจัดกิจกรรมแข่งที่ฟุตบอลหากน้องๆและผู้ปกครองท่านใดสนใจเชิญได้ค่ะ
ว้าวสวยมากเลย <laughs>